สวัสดีค่ะ พบกับรุกฆาตตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ วันนี้ sentiment การลงทุนค่อนข้างอิงทางด้านเชิงบวกต่อนะคะ ก็คาดว่าเซ็ตมีโอกาสลุ้นขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุดกันอีกสักรอบหนึ่งในช่วงสั้นนะคะ แต่เราก็ยังมอง upside ของการ rebound ในรอบนี้ค่อนข้างจำกัดนะคะ เรามองแนวต้านที่ หนึ่งสี่เก้าห้า หนึ่งพันห้าร้อยห้า จุดเท่านั้นนะคะ ก็จะเห็นว่า upside ค่อนข้างจำกัดจากระดับปิดเมื่อวานนี้นะคะ ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ จุดนะคะ เพราะฉะนั้นคำแนะนำระยะสั้นเรายังเน้นการทยอยขายใน ช่วงแนวต้านอยู่นะคะสำหรับปัจจัยที่หนุนการฟื้นตัวหรือว่า sentiment ในเชิงบวกวันนี้เนี่ยก็คงเป็นการดีดตัวขึ้นต่อเนื่องของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ ก็ ตัวสหรัฐเองเนี่ยกลับมาเริ่มให้น้ำหนักกับปัจจัยภายในของตัวเองมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะในประเด็นเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดที่น่าจะเห็นขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของผลประกอบการด้วยนะคะ ที่เป็นที่คาดการณ์กันว่าน่าจะเติบโตขึ้นได้อย่างแข็งแกร่งนะคะ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นสวนทางกับราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงนะคะ ปัจจัยภายในของเราเองวันนี้เนี่ยคาดว่าที่ประชุมครม.จะพิจารณาขยายระยะเวลาในการปรับลดตัวภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ หรือว่า วี เอ ที เนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปอีกหนึ่งปีนะคะ หลังจากภาพการบริโภคแล้วก็เศรษฐกิจยังไม่มีสัญญาณการฟื้นตัวนะคะสำหรับ movement ของต่างชาติและสถาบันเนี่ยก็อาจจะยังดู mix อยู่นะคะ ในส่วนของต่างชาติเนี่ยยัง ขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยต่อเนื่อง แต่ว่าก็มีเห็นการทิศทางการชะลอตัวลงนะคะ แล้วก็ไปลองในตลาดอนุ เน็ตลองในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ ส่วนสถาบันเองเนี่ยชะลอการซื้อสุทธิลงนะคะ มูลค่าการซื้อขายยังถือว่าอยู่ในระดับต่ำนะคะ ก็ยังคงให้ภาพที่ไม่ชัดเจนสำหรับความเป็น bullish มากนะคะ ก็ มองว่าตลาดหุ้นไทยยังมีความเสี่ยงที่รออยู่ข้างหน้าในเรื่องของการปรับประมาณการ earnings ลงนะคะ หลังฤดูการประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สองผ่านพ้นไปนะคะ ตามภาพรวมของเศรษฐกิจในเชิงแมกโครที่ยังไม่ได้เห็นภาพการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ลุ้นทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุด เป็น แนวต้านนะคะ ตัวเลขกลมๆก็อาจจะทยอย take profit ออกไปบางส่วนเมื่อดีดตัวขึ้นไปถึงนะคะ ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดนะคะหุ้นในพอร์ตระยะสั้นนะคะ Platinum พี เอส นะคะ พฤกษา Real Estate ยังถือสถานะต่อนะคะ วันนี้นำเสนอเก็งกำไรเพิ่มตัว เอส เอฟ เข้ามานะคะ เป้าหมายการทำกำไรอยู่ที่ หก บาทในระยะสั้นนะคะ ก็มองในเชิงเทคนิคมีสัญญาณการฟื้นตัวช่วยหนุนนะคะ คาดว่า ตัวหุ้นเนี่ยน่าจะ ผ่านจุดต่ำสุดของรอบไปแล้วนะคะ มีโอกาสลุ้น rebound กลับขึ้นไปยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะคะ ในเชิงพื้นฐานเองเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะเห็นผลประกอบการไตรมาสที่สองออกมาดีนะคะ ก็เก็งกำไรในระยะสั้นไปนะคะสำหรับ เอส เอฟ หุ้นที่มีโอกาสครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ มี ที ที เอ วอ สาม นะคะ พี เอ อี ชูโอ นะคะ เค ซี เอ็ม นะคะ แล้วก็ตัวธนาค่ะ หุ้นทุกตัวที่หุ้นแม่ทุกตัวที่ติด cash balance หุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะ สำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะยังไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะยกเว้นตัว เอส เอฟ ที่เมื่อวานก็ยังซื้อไม่ได้นะคะก็ให้เข้าซื้อต่อวันนี้นะคะจุดเข้าซื้อ ห้าบาทหกสิบ นะคะที่เดิมเราทำกำไร หกบาทตัดขาดทุนที่ ห้าบาทสี่สิบห้า นะคะตัวอื่นถือสถานะต่อนะคะ Platinum พี เอส นะคะราชบุรีเซ็นเทลแล้วก็บ้านปูนะคะรวมไปถึงตัว Short Sell วี จี ไอ ด้วยค่ะปิดประชุมส่วนรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้สวัสดีค่ะ